สวัสดีครับ นี่ก็พูดในเรื่องของ แต่ลมนะครับ แต่ลมที่ผมอยากแนะนำนะครับ ใครอยากจะติดตั้งแต่ลมนะครับ แบบรถไม่มีปั๊มลมนะครับ ก็คือแนะนำอย่างเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของ6ล้อ หรือว่าเป็นรถกระบะ นะครับ เราก็ผมจะแนะนำก็คือนี้คอมเอนะครับ เห็นไหม คอมเอใช้เป็นตัวปั๊มลมนะครับ สายตัวนี้ก็จะเป็นสายดูดเนี่ยมันมีอยู่2สายแล้วก็สายดัน ตัวนี้ใช้มานานยังครับ
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้ว2ปีแล้วนะครับ เจ้าของรถบอกว่าใช้มาแล้ว2ปีนะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นสายดันเนาะ สายดัน แล้วก็สายดัน ก็ เติมแค่น้ำมันตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับน้ำมันคอมเอ
เติมแค่ตัวนี้เราดูแค่น้ำมันตัวนี้ใช่ไหมแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองไม่ต้องอะไร แล้วก็ เกาะสายพานก็หาที่เกาะเอารถเกี่ยว อย่างพวกรถเกี่ยวเนาะ รถเกี่ยวรถ ที่แบบตุกๆหรืออะไรก็สามารถใช้ได้นะครับใช้ได้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบสั่งมานี่ครับอย่างเส้นเมื่อกี้นะครับเราซื้อตัวจามมาลูกหนึ่ง ตัวจามรุ่นไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ ได้หมดก็คือตัวนี้ก็จะเป็นสายเข้า นะครับสายเข้าอันนี้ก็จะเป็นสายออก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายเขาเรียกสายอะไรนะสั่งแบบให้คอมแอร์มันหยุดทำงานนะครับหยุดทำงานก็เพื่อที่นี่เห็นไหมเขาจะซื้อตัวนี้สั่งว่าเราจะเอาลมกี่ปอนด์นะครับเป็นตัวตั้งลมนะครับเราก็เอามาแล้วก็ตั้งลม ก็เราก็จะมีเกลมนะครับต่างหาก เกลมต่างหากอันนี้ใช้ระบบทิฟฟี่นะนี่เห็นไหม แล้วก็สั่งแล้วก็สายไฟเส้นนี้ สายไฟเส้นนี้ก็จะไปสั่งอยู่กับตัวนี้ครับ สายไฟก็จะมาสั่งเส้นเนี่ยเส้นสีชมพูตัวนี้เห็นไหมครับ เส้นสีชมพูตรงนี้ถ้าเราดึงสายตัวนี้ออกคอมเอก็ไม่ทำงาน นะครับ ถ้าเราทำสวิตช์ตรง ก็ได้ นะครับ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องมันก็จะปั่นทำงานเอง อันนี้ใคร อยาก ทำนะครับมันก็จะมี ตอนนี้เกนี่ครับเกลมน่าจะอยู่ประมาณนี้ตอนนี้เกตั้งไว้120หรือเปล่าต้องถามคนขับ อันนี้ใช้ ลมเท่าไหร่ครับ120เลยใช่ไหม เต็มยังไงตัวนี้เต็มยัง เต็มเกยัง
เต็มแล้วครับเดี๋ยวมันจะตัดเองมันครับ
อ๋ออันนี้มันจะตัดเองเนาะใช่เพราะว่าเราก็ใส่สวิตช์3ทางจากถังนะครับต่อเข้าถังมา พอเราสตาร์ท ดูการทำงานของมันได้ไหม เกียร์ว่างไหมนี่ ว่างเลย
เกียร์ว่างเลยนะ
สตาร์ทเลยไหม
อย่าลองอย่าพลาดด้วยนะอย่าไม่ว่าง
แต่ เดี๋ยวเราจะเหยียบให้ลมมันปั่นก่อน เนี่ย ปั่นเร็วปั่นเร็วมากเลยนะ ดูดิ เห็นไหมแป๊บเดียวดิขึ้น เห็นไหมครับ ดูเก ดูเกดีๆครับ เห็นไหม ถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วนะ เดี๋ยวพอมันจามนะครับ ฟังเสียงจาม จามแล้วใช่ไหม เนี่ยครับ พอจามหน้าคลัตช์หน้าคลัตช์มันก็หยุดทำงาน เห็นไหม ตาลองไปเหยียบเบรกให้พี่หน่อยดิ เขาดูนะลมมันหมด ให้ลมมันหมดอ่ะ อีก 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 พอเห็นไหม พอลมมันหมด มันก็จะทำงานอัตโนมัติของมัน เห็นไหม พอลมมันหมด มันก็ทำงานอัตโนมัติของมันเอง นะครับ ถือว่าปั่นเร็วมาก ถือว่าปั่นเร็วมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนมาตัด เห็นไหม พอลมมันเต็ม ตัวนี้มันก็หยุดทำงาน
แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียว
เออ เร่งแป๊บเดียวเองเต็มอ่ะ
ลมเร็ว
เนี่ย คือ
แต่ถ้าน้ำมันขาดอ่ะลมมันจะไม่ทำงาน
อ๋อ เราก็ดูได้
ครับ
ซื้อมาไว้เองแล้วก็ไว้เติมเองได้ใช่ไหม อ๋อ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเลยใช่ไหม
น้ำมันเครื่อง
อ๋อ ใช้มา2 ปีแล้วเหรอ
ครับ2 ปีแล้ว
โอ้โห
มีแต่อู่ประชุมเลย
ใช้มา2 ปีแล้ว โอ้โห ติดตั้งเองหรือว่าที่อู่ติดตั้งให้
อู่ติดตั้ง
อ๋อ อู่ติดตั้งมาให้ อันนี้ก็คือนี่แหละที่ผม
พี่ดิ มันปั๊มเร็วดิ
ใช่ปั๊มเร็ว แล้วก็ตัวตัดเราก็ซื้อตัวตัดมา ไม่กี่บาทแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟ แต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวตัดก็คือ ใช้สวิตช์ปิดเปิดเอา แต่ว่ามันอันตรายก็คือเราจะลืมปิด
ใช่
นะคอมมันก็จะทำงานตลอดถังอาจจะระเบิดได้ แต่ตัวนี้มันมีสวิตช์ ตัดต่อ งบประมาณก็อยู่ประมาณเท่าไหร่
ผมคิดว่า20,000ครับทั้ง
อ๋ออันนั้นคือระบบเบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จเลย
20,000ก็ตีไปชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 4,000ไหมเนาะ
ชุดถังพร้อมตัวจำก็ประมาณ
ตีไป10,000
ได้ไหม
ประมาณนั้น
ติดให้หมดเลยนะครับ
ไม่อันนี้คือแบบคร่าวๆนะ
ไม่ถ้าซื้อแยกถังที่พี่ประมาณ6,000
6,000 6,000 7,000แต่ว่าเราซื้อคอมเออย่างเงี้ย
7,000
ผมแนะนำนะครับ อย่าง 1.9 ก็มี 1.9 รีโว พวกนี้ก็ตอนนี้ก็ที่รถคอมเอเขาติดกันอะที่รถตู้เย็นน่ะเขาติดกันอะคอมสองตัว
อ๋อที่ใส่ข้างหลังเหรอ
ใช่ มันจะมีคอมเออยู่สองตัวเลยนะ 1.9 ที่ถ่ายคลิปแล้ว เนี่ยอันนี้คือผมอยากแนะนำเลยจบเลยนะครับ อย่างพวก6ล้อ115อันนี้มันก็เครื่อง6ล้อ
110ครับ
110ก็สามารถ
ทำทิฟฟี่ได้ง่ายๆเลยเนาะ
ทำทิฟฟี่ได้ง่าย ๆเลย ถ้าเรารถใครมีเอก็เพิ่มแค่คอมเอทำขาทำฐานใหม่ แค่นั้นเอง แล้วก็ทำตัวเกาะสายพาน ผมว่า ดีนะครับดี ดีมาก ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่สำหรับผมว่า ถือว่าจบนะ แล้วก็ปั๊มลมอย่างสมมติเราไปซื้อตามร้านก็มันก็ตกอยู่ประมาณ 4,000 5,000 แล้ว ถามว่า ลูกสูบมันอะใหญ่ไหมครับ มันปั๊มเร็วไหม สู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนั้นลูกสูบปั๊มลมมันอยู่ประมาณนี้เอง เล็กเล็กเล็กมาก คือเล็กมาก เล็กลูกสูบเล็กนะครับ เล็กกว่าตัวนี้อีก ประมาณไซส์นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ก็ ใครสนใจหรือว่า อยากได้ไอเดีย ผมไม่ได้นี่นะครับ ก็อยากบอก อยากแบ่งความรู้นะครับ อยากแบ่งความรู้ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ บอกที่คนยังไม่รู้ไง ว่าจะทำอะไรแบบไหน นี่ครับรถก็เป็นรถอีแท็กธรรมดานะครับ รถ อีแท็ก วิ่งใช้งานนะครับ ก็ สามารถมีเทฟฟี่ได้นะครับ มีเบรกลมมีถังลม นะครับได้ ก็โอเคนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองเอาไปทำตามดูแล้วกัน ร้านไอเดียตรงไหนยังไง ก็ลองเอาไปทำตามดูแล้วกัน ก็สอบถามกันได้นะครับ ก็โทรมาหาในเพจผมได้ ใครจะทำหรืออะไร ผมก็จะมีคำแนะนำไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ